ยวแต่เฮ้ย
เฮ้ยไซโล
เบนแบ็กแมน
ยาซบ
โอ
โอ้เป็นบรูซนั่นเองนะครับ
้ เออได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้
นะ ใครที่คิดถึง JM adi ก็
เอ้ยอะใส่โล่อีกแล้ว
Subscribe ไว้ด้วยนะครับเป็นโอ้โหยาซบนั่นเองนะครับ
เรียบร้อยเบน เบนเอาไม่ใช่ยาซบ
เป็นสายโล่โอ้โหเป็น
เรียบร้อยใส่โล่ เรียบร้อยเบน
ใครอ่ะโอ้ยเป็นแบ็กแมนครับผมนะ
ต่อไปแชงบันนี้ฮะ
เออใช่ต่อไปก็ต้องเป็นแชงแล้วล่ะ
อืม
เป็นสายมัด
เรียบร้อย
เป็น เรียบร้อยครับผมแชงคูดมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฮะ ไปกันเถอะ ไปไหนอะ ไปดู JM adi ไง สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ JM adi ครับผมไม่ได้เจอกันนานแสนนานนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา ในตู้แชงเขียวกันนะครับผมนะพร้อมกับมือซ้ายและมือขวาของเขานะครับผมเป็นเบนและยาซบนั่นเองนะครับผมนะ มา ไม่รู้การันตีเท่าไหร่ยังไม่ได้ดูกันไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับผมนะ หายไปนานก็กลับมาสู่ความเกลืออีกครั้งครับผมนะ ใครที่อยากได้ ไอ ดี ดองเพชรสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผมสเต็ปแรกก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมข้ามครับ ขออภัยกินข้าวครับผม <laughs> ไปครับผมมาสเต็ปที่สองนะครับผม
ไม่ไม่มันเป็นซาวซาว
ใช่ครับ หมูทอดกระเทียมอร่อยมากร้านนี้โอ้โหสเต็ปที่สองไม่มีอะไรอีกแล้วครับผมนะ
เดี๋ยวผมฟังเล่น เอฟเฟกต์นี้มีเสียงมีกลิ่นด้วย
ข้ามครับผม เราจะเอาแบบเร็วๆเลยนะครับผมนะ แชงเขียวจริงๆตัวนี้มันเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะสู้ได้ แค่ไม่กี่ตัวนะครับผมก็สามารถสู้แบบ สู้อุตะร่างใหม่ได้นะครับผมสู้โรเจอร์ดำก็พอได้
สู้ได้เหรอ
ใช่ครับสู้ได้
เอามาสู้ตาได้เหรอ
ใช่มันแรงนะสู้คนยักษ์ได้ด้วยนะมันมีฮาคิครับแต่ที่สามผมกงทองครับผมโอ้โหกงดำฮะ
เฮ้ย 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 โอ้ภูมิวิ่งมาไม่ได้เลย
ยี่สิบเจ็ดจีอาร์ครับผมโอ้โห ภูแดงเอ้ยภูภูดำนะฮะ
ผมว่าผมว่าน่าจะออกไอ
ข้ามครับ ไม่ออกอ่ะยังไม่ออกสักตัวเลยนะฮะ
อ่า step ที่สองอะ
อืม
ให้มันหมด step แรกก่อนสุ่มหมดสี่ครั้งก่อน
ไปฮะรอบที่หนึ่งฮะสเต็ปสุดท้ายกัน กดไปไหนเนี่ย
ครับผม step สุดท้ายแล้วจะได้ไม่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไป Subscribe ช่อง
เฮ้ย
Net ใน Net ที วี ด้วยนะครับโอ้โหจะทักทำไม
ใช่ ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะมีคนมาดุมดูดดูดดวง
ไม่มาเลยฮะ ข้ามครับผม โอ้
ดูดดวง
เออ
มันการันตีเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ดู
มันการันตีแค่แชงมันการันตีแค่แชง
ไปครับ ใช่ยังไม่ได้ดูการันตีเลยสุ่มไปก่อนนะฮะ
เฮ้ย โอ
เรียบร้อยโอ้โหเสียดายครับทุกคน
้ เรียบร้อย
ไม่มาเมื่อธงทองมาครับ
เรียบร้อย เฮ้ยได้เบน
สามสองจี อาร์
ได้เบนปะเนี่ย
เฮ้ย
หรือว่ายาโซฟ
เป็นฮะ อูทองนั่นแหละครับผมมาแชงแน่นอน
หุย ผมว่าเบน
สายวิ่งฮะ
เฮ้ยยาโซฟ
เฮ้ยแชงขาวหรือเปล่า
บาบอโอ
ใครอ่ะเฮ้ยริวคุกิวโอ้โหกางเกงอย่างเท่อะ
้ ซาโนชิโอ
ก็นึกว่าพี่ตูนนะครับ
ตัวเดียวป่ะ
เฮ้ยมันต้องมีอีกสิ มีอีกนะ
ผู้แชงเขียวแต่เฮ้ย
มาครับ เฮ้ยไซโล
เบนแบ็กแมน
ยาซบ
โอ
โอ้้เป็นบรูซนั่นเองนะครับ
ยู เออได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ขึ้นสนุก
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ต้องห้าดาว
อ่าใครที่เข้ามาดูก็กดถูกใจกด
หมดแล้วมั้ง
subscribe ให้ด้วยครับผมเดี๋ยวก็จะกลับมาลงคลิปกันเรื่อยๆนะครับผมนะ ใครที่คิดถึง JM adi ก็
เอ้ยอะสายโลอีกแล้ว
subscribe ไว้ด้วยนะครับเป็นโอ้โหยาซบนั่นเองนะครับ
เรียบร้อยเบน เบนเอาไม่ใช่ยาซบเบนมันสายวิ่งหรือเปล่า
ยาซบโลแดงก็โล่เหมือนกันเลย
เอาเหรอ
ใช่แต่เป็นโล่ฟ้า โอ้โหสเต็ปมาตั้งสามตัวสเต็ปนี้โอ้โหอย่างคุ้มฮะ
อ่าได้ได้แล้วนะครับตัวหนึ่งเหลืออีกสองตัว เหลืออีกสองตัว
เราต้องได้ครับเราต้องได้แชงครับ
อ่าข้าวปลาไม่ต้องกินกันแล้วครับวันนี้
แชงครับ ใช่ครับไม่ต้องกินข้าวครับผมกินได้สองคำอัดคลิปก่อนนะครับ
ขนาดสองอันยังเงียบขนาดนี้
เดี๋ยวจะไม่มีเวลาโอ้โห
ทองทองป่ะ
ธงทองยี่สิบเจ็ดว่ะ
เรียบร้อย
ภูทองมาครับผม
เรียบร้อยเบน
แชงแน่นอน
เบนปะ
แชงนะ
มันจะไล่ไล่เลี่ยกันแบบตามค่าเฉลี่ยค่าหัว
ไอ้มันต้องเป็นกัปตันสิมาก่อน
ค่าหัวไง
ตัน กัปตัน กัปตันมาฮะกัปตันมา
ลูฟี่ไก่ย่างมาก่อน
เป็นสายโล่โหเป็น
เรียบร้อยสายโล เรียบร้อยบิน
ใครอ่ะโอ้ยเบนแบ็กแมนครับผมนะ
ต่อไปแชงบันนี้ฮะ
เออใช่ต่อไปก็ต้องเป็นแชงแล้วล่ะ
อืม
แชงต้องมาละถ้าแชงไม่มาลบทิ้งเลยเกมเนี่ย
โอเคครับถ้าเขาไม่ลบนะฮะ กดรายงานเลย เรียบร้อยแชง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แชงแชง
แชงมากสเต็ปที่สี่เลยแหละออกแล้ว
เออ ใช่แต่ที่สี่ผมว่ามันน่าจะออกนะครับผม
ใช่ออกจากเกมแล้วไปกินข้าวกัน
ไปครับผม ดูซิว่าเราจะใช้กี่เพชรให้แชงออกนะครับผมเราจะเปิดแค่แชงออก
หมดไปเท่าไหร่ละ
หมดไปประมาณสามร้อยฮะ
เรียบร้อยจินเบมา
จินเบมาก็เรียบร้อยสิครับโอ้โหกล่องดำอะ
โอ้ โอ้
ธงแดงฮะ
แย้ผมแดง
ยี่สิบเจ็ดจี
ยี่สิบเจ็ด
อาร์ ครับ
ภูทองวะ
ภูทองด้วยไปกันต่อฮะ มาผมเรามีกำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับผมวันนี้
ฮะ
เอ้ยอย่าตบมือสิพูดได้แต่ห้ามตบมือ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับสายลูกโอ้โห
ยาซบปะเนี่ย โอ้โห
เป็นโอ้โหดอนชินเจียวฮะ
บุรุษที่สู้กับกราฟ
พ่อหยม ใช่ครับ เขาหัวแหลมเก่งมากตัวนี้
ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะ
ใช่ครับ
ถ้าผมเล่นเขาเก่งทุกตัวเลย
อืมใช่ครับไปดูได้ครับที่ช่อง เน็ต เอ็น เอฟ ที วีครับ
ใช่เล่นกับบอททั้งนั้นเลย
ใช่ เราจะเล่น อี เอ็กซ์ ก็ไม่ให้เราเล่นนะฮะ
เอ้ยไม่เกี่ยว
ก็แพ้
พี่มีสิทธิ์เลือกตั้งหลายตัว ผมก็เอาเกมที่ผมชนะพี่แหละเนาะลุง
เดี๋ยวมาการไปดูการันตีหน่อยซิการันตีเท่าไหร่ฮะ
สามพันปะ
step หนึ่ง step หนึ่งได้สองใบใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชร การันตีอยู่ที่ยี่สิบใบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณยี่สิบก็ สามพัน โอ้โห ยังแพงเหมือนเดิมเลยนะแชงไปฮะ
แพงเวอร์ แพงเวอร์
ออกที่ หนึ่งพัน เพชรชัวร์ฮะ
เรียบร้อยเฟกกี้
ข้ามครับ
โอ้โห
อย่าไปลุ้นนะเสียเวลานะฮะ
มันไหนได้
มาครับผมแชงมาตอนไหนผมก็จะได้กินข้าวตอนนั้นนะครับผมตอนนี้ก็อดข้าวไปก่อนนะฮะ
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเรียบร้อยกองแรง
เรียบร้อย
ทองทอง
เรียบร้อ ยถ้าเกิดออกแชมป์พี่จอจะเต้นโชว์
เป็น หุยเดี๋ยวเต้นโชว์ให้ก็ได้ยี่สิบเจ็ดจีอาร์
ยี่สิบเจ็ด โอ้
แหมภูทองเรียบร้อยครับผมแชงมาแน่ฮะ
เออ
แชงฮะ
แข็ง
แชงครับ
แข็งฟ้าเปล่า
แชงฮะ
เรียบร้อย
เป็นสายโล่อีกแล้วบาบอคอแตก
แชงครับผมโอ้
โอ้เป็นอูรุสนะฮะ
โหแชง
โอ้ยเป็นโอ้เบนแบ็กแมน
โอ้รีบกดเกิน
มือมันไปเอง
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
สายโล่อีกแล้วฮะ
โอ
โหโม้เน่ครับ นี่ก็สายโล่สามตัวแล้วนะ step นี้ มีอีกไหมครับมีอีกไหมโหหมดแล้วนะครับผม
โอ้ไม่ออกเลย เบนเวลร้อยเนี่ย
ไป step สามครับ step สามฮะ
โอ้เก็บกดแล้วอะไรวะ
ใช่ครับผมนี่ก็คือเสียงของน้องตัวละครลับนั่นเองนะ
นี
กล่องแดงครับจินเบมาแบบนี้
่กล่องแดง
ทองดำนะฮะ
เขาบอกว่ามันมักจะออกทองดำนะตัวละคร
ใช่สามสอง ซี อาร์ ด้วย
ภูทองไหม
ผูทองอืมผูแดงครับมาลุ้นกันนะผมแดงอาจจะมาสีแดงก็ได้นะครับ โอ้โหก็กดเร็วเกินเบนแบ็กแมนอีกแล้วโอ้โหห้าดาวแล้วนะเบนนะ
เอาได้เบนอีกละ เวลร้อยเนี่ยเบน
ใช่
ทำเป็นบูตันเลยผมอะ
<laughs>
โอ้แชงไม่ออกเลย
แชง
จะเอาการันตีอีกเลยเหรอ
โอ้โหแชงไม่มาเลยครับผม การันตีแน่นอนเลย
เบนออกเยอะเกิน
อืม เก็บให้เก็บเพชรให้ผมได้ไปสุ่มตัวอื่นหน่อยครับผม ตังค์ยิ่งไม่มีนะ อ่าต้องขอบคุณพี่ Nut ruttapol ด้วยนะครับผมสนับสนุน ไอ ดี นี้มานะครับผมนะ
ใช่ให้ให้เช่าให้เช่า
ให้ขายครับ <laughs> แฟรงกี้มาอีกแล้วฮะกล่องแดงครับผมเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ธงแดงครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
สามสอง ที อาร์ ครับผม
ภูทองเปล่า
มันก็ต้องทองอยู่แล้วขนาดนี้
โอ้แดงแดงทั้งตี้
แดงโอ้ ใช่ผมแดงไง มันก็ต้องมาสิ เป็นสายวิ่งอีกแล้วโอ้โห
เรียบร้อย แชงขาวเปล่า ดูฟา
ยังไม่เห็นสายหมัดสักตัวเลยนะครับเนี่ย
ดูฟามิกู
ฟามิโก้วิ่งแดงครับ
ใช่มันเลยคนนั้นแหละ
มีอีกตัวไหมฮะมันต้องมีสิ
ตัวเดียวเหรอผมว่า
มันไม่น่าจะมาแค่โดฟามิงโก้นะ
ตัวเดียวเพราะว่ามันเป็นตัวเก่า
ไม่มันต้องมาสิ
มาแล้ว
เนี่ยต่อจากนี้แหละสเน็กแมนดึงธงแน่นอน <laughs> โอ้โห
โอ้มาตัวเดียวจริงด้วย
ใจร้ายมากโอ้โหโหดร้ายอ่ะ มาขออีกห้าร้อยเพชรออก อีกห้าร้อยเพชรออกอีกห้าร้อยเพชรออก
แชงใช่ไหมออก
เอ้ยผมนี่ออกจากเกม ไปฮะ
เฮ้ย
step ต่อไปรอบที่สาม
ขอเย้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 
เฮ้ยถ้าจะพูดก็พูดดีๆรับเสียงแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับเด็กสองคนนะครับผมเขาเป็นเด็กดีมากนะครับเขา
อย่าง
ไม่ดื้อเลยนะฮะ ข้ามครับผมไม่ไม่มีอะไรนะครับ ไปผม step ที่สองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อคนนะ
กล่องแดงมาแล้วเรียบร้อยเน็ต มาแน่นอนธงแดงอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยสามสอง จี อาร์ ธงแดงครับ
เย้เย้
เป็น สายโล่อีกแล้วครับผมเป็นแบ็กแมนแน่เลย ยาซบครับผมฮะ
ไม่มีแชง
มา
เลย
แชงเมื่อไหร่จะมาแชงเมื่อไหร่จะมาแชงเมื่อไหร่จะมา
แชง
แชงมาไหมครับแชงไม่มานะครับผมไป
โอ้ซื้อขนมมาให้
ไปกันต่อครับผมตอนนี้ไปหมดแล้วหกร้อยเพชรนะครับ
ข้าวข้าวบ่กิน
มาแล้วครับ
มันบ่กินนะ
โอ้ข้ามฮะ
มันบ่พอมันบ่ทันเวลามาแต่โมงเดียวค่ะ
ไม่มีน่าสนใจเลย
ไม่มีอะไรมาเลยนะครับผม
ขนม
ไปฮะ
ก็ลงไป
ไปฮะผม step ที่สี่รอบที่สี่ของเราฮะ
ขนมบ่ขายอยู่
ก็ไม่มีอะไรมาข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะฮะ แชงไม่มาแชงไม่มี
ใกล้ใกล้ร้านยายายยายแตนน่ะนะ
แชงไม่มาใกล้เราเลยนะ
เห็นบ่
มาครับผม step ที่หนึ่งรอบที่ห้าข้ามอีกแล้ว
ใกล้โรงเรียนนะ มันจะมีขาย
โอ้โห
อ๋อ
เกลือจัดๆนะครับผมว่ากินข้าวไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะครับผมเค็มมากครับผม ไปกันต่อครับผมอ่า โอ้โหข้ามครับผมโอ้โห ไม่มาแม้แต่ตัวเดียวครับผมไม่เก็บเพชรไว้ให้ผมอีกเลยฮะ เก็บเพชรไว้ให้ผมสุ่มอุตะบ้าง จินเบมาโอ้โหไม่มา อย่าทำแบบนี้โอ้ยเนาะ ขออภัยนะครับผมเสียง มาฮะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ผมผู้ร้องครับผมไปฮะ มาฮะ ไปฮะ มาฮะ เป็นสายมัด เป็น เรียบร้อยครับผมแชงคูดมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผมเราหมดไปที่กี่พันเพชรเนี่ยหมดไปที่หกร้อยเพชรนะครับผมก็ออกแชงให้เราขึ้นได้นะครับผมเป็นแถมด้วยอูรุสอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โห ด้วยกำลังใจอันล้นหลามนะครับทั้งสองข้างเขาก็ลุ้นกันอยู่นะครับผมได้แชงมาแล้วนะครับผม
โอ้แม่เรียก
อ่ะฮะ ไปฮะ อ่าส่งท้ายครับผมส่งท้าย step สุดท้ายกันนะครับผม ใครเข้ามาดูก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับผมใครที่คิดถึง JM adi ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ฮะ
แล้วมา
ข้ามครับผมเรียบร้อยฮะผมโอ้โหจบไปทั้งหมดหมดไปที่ประมาณแปดร้อยสี่สิบเพชรนะครับผมได้มาหนึ่งตัวนะครับผมป่าไปดูที่การ์ดดำเราได้กี่ใบนะครับ
ห้าม
ว่าได้จอดวะ
เนี่ย
ว่าได้จอด
ไปครับผม
อี
อ่าเรามาดูการ์ดดำนะครับผมเราจะสุ่มเราจะได้ตัวอะไรบ้างเลยการ์ดดำเรามีทั้งหมดสิบใบพอดีเลยฮะไปฮะ <laughs> มาผมจะได้เป็นสีดาวตัวอะไร
จอดหัวเลย
เป็นสายวิ่งฮะ เป็นโหยซาซากินั่นเองนะผมกระปอมกาสีเขียวนะฮะ
นี่นี่นี่จอด ตอนนี้มีบอกเล่น
ไปครับผม ส่งท้ายด้วยบัตรดำครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมน่าจะเป็นคลิปเล่นนะเป็น gameplay นะผมอาจจะเล่นกับ เอส เอส ที วี นะผมก็รอดูกันได้ครับผมนะ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมกับใครที่คิดถึง JM adi นะครับผมเพิ่งเริ่มกลับมามีไฟนะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ